เครื่องพวกนี้มันพังง่าย เราก็จะค่ามันจะเพี้ยนนะคะ เราต้องมีที่โรงงานเราเนี่ยมีสองสามตัวขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวมาวัดค่า พี เอช ก่อนว่าค่า พี เอช ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะ อันนี้คือใบทองหลางนะคะ เราก็ยังไม่เคยวัดนะ มาวัด พร้อมกับท่านผู้ชมนะ นี่ อ่า ค่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ น่าจะประมาณ โอ้ เกือบหกเลยนะคะเนี่ย นี่ใกล้เคียงหกเลยนะคะ ถือว่าเป็นค่า พี เอช ที่ดีมากนะคะ เพราะว่า ตัวเนี้ยเราก็ใส่ไปเหมือน อี พี ต้นๆที่เราใส่นะคะ ค่า พี เอช แบบเนี้ย สามารถที่จะ เอาไปราดได้เลย เอาไปราดโคนต้นได้เลยนะคะอ่าทีนี้ที่พามาดูอันนี้ใบทองหลางนะ คุณสมบัติในการที่ทำทองหลางเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าหลายคนก็จะไปปลูก เพราะว่าต้องการไมโครซ่านะคะ ก็คือไอตัวระบบรากเขาเนี่ย ไปช่วยทำให้ ต้นทุเรียนเนี่ยหากินได้ง่ายนะคะ ก็คือเขาก็จะขยัดเหมือนกับได้ธาตุอาหารดีนั่นแหละ ต้นทองหลางมันจะเก่งในเรื่องของการที่จะไปดึงเอาธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมาให้กับต้นทุเรียนนะคะเพราะ